เกมออนไลน์กับการปฏิบัติงานได้ามนุษยธรรมมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงบ้างเวลาเราพูดถึงเกมออนไลน์สิ่งที่เรานึกถึงคงเป็นเรื่องของความสนุกหรือธุรกิจประเภทหนึ่งแต่รู้หรือไม่ว่านอกจากความสนุกสนานที่เราได้จากการเล่นเกมออนไลน์ยังมีส่วนช่วยเหลือสังคมในด้านการส่งเสริมให้ผู้เล่นได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการในการปฏิบัติงานด้มนุษยธรรมได้อีกด้วย ที่ผ่านมาเราได้เห็นค่ายเกมยักษ์ใหญ่พากันออกโครงการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆเช่นเกมของค่ายบริษ,ษัทอย่างเกม Overwatch หรือเกม World of Warcraft ซึ่งภายในเกมมีการขายไอเทมพิเศษต่างๆมากมายเพื่อนำไประดมทุนช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นหรือในเกม Call of Duty ของค่าย Activision ก็มีการช่วยเหลือเหล่าทหารผ่านศึกผ่านการระดมทุนในเกมเช่นกันมากันที่ฝั่งของเกมเมอร ก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากเหตุการณ์ต่างๆอยู่อย่างต่อนเนื่องกิจกรรมที่โด่งดังก็มีทั้ง Extra Life, Games Done Quick หรือ Child's Play หรือแม้แต่การซื้อเกมผู้ซื้อยังมีส่วนร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นร้านค้าชื่อดังอย่าง Humble Bundle ที่มีการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งจากการซื้อขายเกมให้แก่องค์กรต่างๆเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนรวมไปถึงการอนุรักษ์สัตว์ป่า โดยจุดเด่นก็คือผู้ซื้อสามารถเป็นคนเลือกเองได้ว่าจะบริจาคให้แก่องค์กรใดบ้างส่วนนักพัฒนาเกมนั้นก็ได้มีความพยายามในการสร้างเกมใหม่ๆขึ้นมาโดยเน้นเนื้อหาไปที่เพื่อการส่งข้อความสำคัญให้ทุกคนมาร่วมกันสร้างโลกของเราให้ดีและน่าอยู่ยิ่งขึ้นและล่าสุดคณะกรรมการการชาติระหว่างประเทศ หรือ ICRC ซึ่งเป็นองค์กรด้านมนุษยธรรมที่สำคัญที่สุดของโลกก็ได้เล็งเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของสื่อวิดีโอเกมออนไลน์โดยนำมาเกมดังระดับโลกอย่าง Fortnite มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและสื่อสารเกี่ยวกับกิจกรรมการดำเนินงานขององค์กร,รออกไปให้กว้างขวางยิ่งขึ้น Fort n i t e คือผลงานการพัฒนาของทีม E p i c g เก e s ซึ่งเป็นเกมแนว Battle r o ร a l e อันโด่งดังและได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก โดยเกม Fortnite จะมีรูปแบบการเล่นเป็นเกมยิงต่อสู้ระหว่างผู้เล่น100คนซึ่งผู้เล่นทั้งหมดจะต้องต่อสู้กันเพื่อชิงตำแหน่งชัยชนะและจะมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวหรือทีมเดียวเท่านั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปเกม Fortnite และทีมพัฒนา Epic Games ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานร,ระดมทุนช่วยเหลือองค์กรต่างๆอยู่เช่นกันโดยในงาน Fortnite Pro Am ณงานเกม E3 ปี2018ก็มีการจัดแข่งขัน Fortnite โดยมีการจับคู่สตรีมเมอร์ชื่อดังกับเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการโดยทีมผู้ชนะจะได้สิทธิเลือกบริจาคเงินรางวัลร่วมกว่า3ล้านเหรียญสหรัฐให้แก่องค์กรการกุศลที่พวกเขาเลือกและเมื่อไม่นานมานี้ f o r t n i น e ได้มีการเพิ่มโหมดสร้างสารรค์หรือว่า Creative Mode เพื่อให้นักพัฒนาสมัครเล่นสามารถเข้าไปสร้างเนื้อหาต่างๆตามความคิดสร้างสารรค์ของตนด้วยโอกาสนี้เองทําให้ f o r t n i น e เข้ามามีส่วนร่วมกับองค์กรผู้ปฏิบัติงานด้านมนุษยธรรมระดับโลกอีกครั้ง โดยทาง ICRC ก็ได้จับมือกับทีม Evolve ทีมพัฒนาเนื้อหา Fortnite ชื่อดังทีมหนึ่งเพื่อรวมกันสร้างโหมดการเล่นใหม่ที่มีชื่อว่า l i f e Run ในโหมด l i f e Run จะม,มีการต่อสู้เหมือนกับในเกมหลักแต่ผู้เล่นจะมีโอกาสได้ออกไปทำภารกิจสำคัญ4อย่างซึ่งภารกิจที่ว่าจะสะท้อนให้ผู้เล่นเห็นถึงการทำงานและภารกิจอันสำคัญของ ICRC ซึ่งมีการปฏิบัติงานจริงอยู่ในกว่า90ประเทศทั่วโลก และภารกิจที่ว่าทั้ง4อย่างก็มีดังนี้ 1. เล่นสกีเพื่อเก็บสเียงในรูปแบบต่างๆและนำไปส่งที่เส้นชัยภารกิจนี้สะท้อนถึงการดำเนินงานจริงของ ICRC นั่นคือองค์กรมีการจัดส่งสเบียงและเครื่องใช้จำเป็นให้แก่ผู้เดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆที่มีการสู้รบอยู่ทั่วโลกการจัดส่งเครื่องใช้จำเป็นเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนและสำคัญอย่างยิ่งเพื่อให้สามารถช่วยเหลือชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นได้ทันท่วงที 2. เก็บกู้ระเบิดภายในฉากภารกิจนี้สะท้อนถึงการช่วยเหลือเหล่าผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบและวัตถุระเบิดตกค้างจากสงครามซึ่งวัตถุระเบิดที่หลงเหลือตกค้างอยู่นั้นได้สร้างปัญหาและความสูญเสียต่อประชาชนผู้ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่สงครามนอกจากการเก็บกู้วัตถุระเบิดตกค้างโดยตรงแล้วทาง ICRC ยังมีการจัดอบรมและให้ข้อมูลความรู้แก่ประชาชนเพื่อลดความเสี่ยงจากกับระเบิดตกค้างอีกด้วย 3. ตามหาทรัพยากรเพื่อนำมาสร้างอาคารภารกิจนี้สื่อให้เห็นถึงการช่วยเหลือก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตหลังความเสียหายจากภาวะสงครามหรือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่ ICRC ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้คนทั่วโลกรวมทั้งชุมชนที่เดือดร้อนเสมอ ที่ผ่านมาทางองค์กรก็ได้มีการก่อสร้างและปรับปรุงสิ่งต่างๆอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นอาคารโรงเรียนที่อยู่อาศัยฐานีบริการน้ําสะอาดหรือระบบสาธารณูโปโภคที่จําเป็นทุกอย่างรวนแล้วแต่เป็นหน้าที่ของ ICRC 4. ช่วยเหลือตัวละคร NPC ในเกมถือเป็นการจําลองปฏิบัติการช่วยเหลือชีวิตและดูแลผู้เดือดร้อนจากการสู้รบและสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนอกจากช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบแล้ว ICRC นั้นยังดําเนินการเพื่อเยียวยาผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้งหากเป็นไปได้และยังมีการช่วยเหลือผู้พิการที่สูญเสียอวัยวะคอยดูแลผู้ลี้ภัยและพลัดถิ่นติดต,ต,ตามสืบหาญาที่สูญหายเนื่องจากสงครามในการสู้รบรวมไปถึงการร่วมมือกับรัฐบาลและภาคเอกชนทั่วโลกเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และในวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับคนทํางานตัวจริงของ ICRC ครูจะมาเล่าเรื่องราวและมุมมองที่น่าสนใจระหว่าง,งวิดีโอเกมออนไลน์กับ ICRC ให้เราได้ฟังครับ We partner with um with uh, with, uh, with with gamers and with creative agency to to create to to actually um produce a creative mode for for Life Prime that shows um a little bit a different you know way of interacting in the game as we all know Fortnite is the shootout uh, yeah, game. Yeah. There is plenty of um, the violence there. We wanted to show the other side of this violence. We wanted to show what happens where the violence stops, or what happens with the people who are affected with the violence. Of course, those um, specifically involved and playing um, with the Fortnite, but also hopefully, you know, also beyond that, thanks to the partnership with gaming, those, for instance, um, to to show basically what. Um, we are doing to spread the awareness of the humanitarian um, work, and and we do that because very often the people think, you know, that the gamers is the community of the like, kids sitting at the computers um, yeah. and basically like spending their entire time playing the games. Yeah. Well, it's actually not like this. We are talking here about a very potent, very powerful community of two billion people around the world. I think that people associate video games with violence because just there is a lot of violence in video <laughs> games. I mean, uh, it's it's very difficult not to really associate video games with violence if right. one of your missions is basically yeah. go around and shoot people. However, we wanted to really kind of make people reflect about two things. Whether you can shoot people according to certain set of rules and in fact if you take the example of the real war we have already the sets of rules and they are very very old they are called Geneva conventions they are called the rule of laws and it's a set of principles that actually kind of you know set the, the the very limits of how the war is conducted so that's the first issue that we really wanted to maybe address uh, not maybe directly with the Fortnite creative mode um, but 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 really through this whole um, you know marketing campaign around it. The second issue is we we just wanted to basically show the gamers um, you know make them uh, reflect maybe spark also the discussion of what happens to the people who are on the other side of the violence, the people who. Who, who are in those buildings that you might be destroying. the people who maybe are not necessarily killed when, when you shoot at them, but they are wounded. you know, we wanted to just spark this discussion about those critical questions. what should happen to these people? should we leave them, you know, alone uh, and, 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 and let them suffer? or maybe they deserve uh, uh, some sort of medical assistance because they don't participate in the hostilities. and that is why we choose those very, Specific um, four missions that really represent, you know, those core uh, uh, aspects of our work, um, providing the very essential humanitarian aid and supplies, and it's extremely difficult. So in Fortnite, for instance, you take a you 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 take a you know the the snowboard and you go. With all those supplies down, this, this, of course, we are we are not really taking the snowboards, you know, and, and, and kind of you know transport the supplies. But we are using, in for instance, in Democratic Republic of Congo, we are using a motorbikes because sometimes it's the only medium, you know, the only kind of you know um, uh, way to reach the communities. In some jungle area in Colombia, we are using the boats. Because that's the only way to actually get um, to the communities because there is no road. So you, it, it really shows you basically how we, how we reach um, people with those essential supplies. Part of our campaign um, within the Fortnite Creative Mode with uh, Lifeline was uh, to also create the possibility um, for the gamers to actually donate to ICRC. Um, dot org. So if you actually go and play the live frame which of course we invite you to do, um, at the very end uh, you can click, um, you can find the, the the space there to actually donate to to, to give um, some money, especially for the pro gamers, you know, um, to donate money um, uh, to our mission. And this money usually goes to our operations in Afghanistan, in Syria, in in South Sudan, in Yemen. In Myanmar to help the most vulnerable people um, to, to, to really kind of you know deal with the consequences of conflict and uh, and war. It's better, and we really hope to engage through our social media channels, through our Twitter, Facebook, LinkedIn. You know um, about basically how we can improve, uh, but also you know to stay connected. With the ICRC um, um, for the updates about our humanitarian work. Um, last but not least, is suggesting what can we do to actually help you to connect more with our um, work on the ground and here um, the bodies on your cards. And we are very open to, to feedback. Run <laughs> เป็นเหมือนกับบันไดก้าวแรกที่จะนําพาเราไปรู้จักกับการทํางานที่แท้จริงอันสุดแสนจะท้าทายของคณะกรรมการการชาติระหว่างประเทศหรือ ICRC Rose busysta busy, busy to adjust to um, Netflix um, you know, kind of, um, finding the new watching the at Ga finding to Um, online ways to interact with the people. It seems to be the, the, the new reality in these difficult times. Um, keep doing it. Also check, um, you know, our life run um, mode to learn a little bit more about the other side of the violence, about what you can do, how you can help us to do the humanitarian um, work for the people who, who are not as privileged as us, who really continue to suffer every day from the consequences of violence and armed conflict in, in very difficult places around the world.